ก็ได้ภาษากดขี่จริง เรื่องภาษาเนี่ยจริง นี่ไงย่อส่วนไม่เสร็จสับ นี่ไง นี่คือโลกใบนี้ มันเป็นอนิจจังก็คือ dynamic มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนี่ยอนิจจังคือ dynamic นิจจังคือ static นิ่ง ไม่ใช่ constant นะครับ ชาวโลกมันจะพูดคำว่า constant ไม่ว่ากัน ถูกเหมือนกันถูก 95% up static มันถูก 100% เลย นี่ภาษาลุงภาษาลุง คือนิ่ง ทีนี้ฝั่งที่มันนิ่ง ภาษาพุทธะหนึ่งเรียกว่านิจจัง ตรงกับว่าอนัตตานะครับ ทีนี้ไล่ให้หมด ต่อไปนี้ภาษาพุทธะทั้งหมดนะครับ หนึ่ง คำว่า wisdom ศีลสมาธิภาวนาปัญญา ปัญญาคือ wisdom ปัญญาศีลมาจากคำว่าศีลสมาธิปัญญา สำหรับลุงมาจากคำว่าสติสมาธิปัญญา ภาษาลุงคือสติสมาธิปัญญา โอเคนะ ต่อมาก็สุญญตา โลกุตระ ธรรม ปรมัตถสัจจะ ธรรม พระธรรมอนัตตาพระนิพพานสิ่งนี้มีแต่พระอรหันต์จะรู้ได้ และหรือความว่าง emptiness หรือ space นั่นเองครับความว่างคือ space emptiness นี่มาแล้ว wisdom ภาษาต่างด้าวมาแล้วครับ นะฮะ แล้วก็ emptiness ก็คือความว่าง ether คือก๊าซ ether เมื่อวานลุงพูดคำว่า ether คือตรงนี้เองครับ สุดท้ายก็คือ God เนี่ยนะครับ the God เข้าไป มันฝั่งนี้คือฝั่ง God จ้า God เขาไม่มาคุยกับทางโลกอยู่แล้ว มีแต่มนุษย์โลกบอกว่าพระเจ้าพระเจ้า เข้าถึงไหมอย่างนี้ดีกว่า คนพูดถึงพระเจ้าเข้าถึงพระเจ้าบ้างไหมเนี่ย <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันแหละ ใช่ไหม เฮ้ยเข้าถึงพระธรรมดีกว่ามีระดับไต่เต้าด้วยครับมีโสดาสกิทาอนาและอรหันต์ ใช่ไหมโสดาบัน ต่ำกว่าโสดาบันคือ เป็นมนุษย์เนาะก็คือมนุษย์สเทโว ใช่ ต่ำกว่ามนุษย์สเทโวคือมนุษย์ศีลห้า มนุษย์สเทโวคือมนุษย์ที่มีใจสูงมากแล้วใจสูง ต่ำกว่ามนุษย์ใจสูงคือมนุษย์ศีลห้า งงไหมครับ ต่ำกว่ามนุษย์ศีลห้า คือไม่มีศีลเลยเขาเรียกเดรัจฉานไปเลยครับพวกนี้ มนุษย์เดรัจฉาน มนุษย์ไม่มีศีลเลย